วาฬเพชฌฆาตแห่งทะเลรอสซีหรือว่าออก้า Type C ก็เป็นหนึ่งในสี่ตระกูลวาฬเพชฌฆาตที่อาศัยแอนตาร์กติกาที่มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดากลุ่มวาฬเพชฌฆาตทั้งหมด โดยมีความยาวเฉลี่ยประมาณ หกจุดหนึ่ง เมตรเท่านั้น และเป็นหนึ่งสายพันธุ์ที่จำแนกได้ง่ายมาก โดยดูจากลายขาวที่ตาของมัน ปกติไอ้สองลายที่ผ่านมา Type A กับ B เนี่ย ลายตาขาวมันจะใหญ่ใช่ไหม ในขณะที่ Type C เนี่ย ลายตาขาวของมันเนี่ย มันจะเป็นลายแคบๆ และเอียงขึ้นไปด้านบน เป็นรอยเฉียงๆขึ้นไปนะครับ โดยปกติจะกินปลาเป็นอาหารก็ตัวมันไม่ได้ใหญ่มากเนาะ อย่างเช่นปลา toothfish แอนตาร์กติก โดยในฤดูร้อนเนี่ย วาฬเพชฌฆาตรอสซีเนี่ย ก็จะหากินจากน้ำแข็งแตกเป็นอาหารบริเวณน้ำแข็งแตกเนาะ โดยบางครั้งก็จะพบว่ามันรวมฝูงจำนวนมาก เฉลี่ยปีละ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตัว ในช่องแคบแมคโมโดทะเลรอสในแอนตาร์กติกาตะวันออก แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีความก้าวหน้าในการระบุด้วยภาพถ่ายการศึกษาทางไกล ช่วยเข้าใจถึงความสมบูรณ์การกระจายพันธุ์นิเวศวิทยาของมัน พฤติกรรมการล่าของมันได้ แต่ความรู้เกี่ยวกับการสืบพันธุ์กับการเกิดของมันเนี่ยยังคงมีน้อยอยู่นะครับ โดยลักษณะการเคลื่อนที่อพยพเนี่ยเรายังไม่สามารถติดตามมันได้โดยตรง